สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube tatikulchaiwun Channel นะคะ ตอนนี้ดิฉันมายืนอยู่ที่เนโกะเอมอนคาเฟ่เชียงใหม่นะคะ คาเฟ่ที่มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น ทั้งรสชาติของอาหาร แล้วก็การจัดสวนภายในคาเฟ่ค่ะ เนโกะเอมอนคาเฟ่นั้นเหมาะสำหรับคนที่นิยมความเรียบง่าย ความสงบนะคะ และชอบสไตล์การจัดสวนแบบญี่ปุ่นนะคะ หรือแบบทางตะวันออก ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าสวนสไตล์ของญี่ปุ่นนั้นจะมีลำธาร มีน้ำตก มีปลาคราฟ แล้วก็มีต้นไม้จัดเป็นทรงพุ่มนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสวนนั้นจะไม่ค่อยมีดอกไม้มากนักนะคะ เนโกะเอมอนคาเฟ่นั้นเหมาะมากค่ะ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะคะ และต้องการที่จะทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ขนมต่างๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีกิมมิคความเล็กๆน้อยๆ ความน่ารักอยู่ในตัวขนมค่ะ เพียง สามสิบ นาทีนะคะ จากสี่แยกปอยหลวงนะคะ ขับมาที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงทางเข้าวัดศรีมูลเมือง จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ที่เนโกะเอมอนคาเฟ่เชียงใหม่นะคะ เราจะมีที่จอดรถกว้างขวาง และเราก็จะมาพบสิ่งแรกก็คือ ป่าไผ่เกียวโตแห่งอาราชิยาม่าค่ะ เป็นการจำลองมานะคะ ทำให้เราเข้าไปอินนะคะ คิดว่าเราอยู่ในเกียวโตเลยล่ะค่ะ เมื่อบรรยากาศเป็นใจขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในส่วนของคาเฟ่ค่ะ ซึ่งในส่วนของคาเฟ่นั้นมีคาเฟ่ที่เป็น indoor กับ outdoor นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในคาเฟ่นั้นก็จะพบพนักงานต้อนรับค่ะ ที่แต่งชุดประจำชาติญี่ปุ่นคอยต้อนรับท่านอยู่ด้านหน้าของคาเฟ่ค่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ตอนที่เราเดินเข้ามาในส่วนบริเวณของ Bamboo Forest นะป่าไผ่ เพื่อนๆก็จะเห็นซุ้มประตูญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นเสาสีแดง ซึ่งเรียกว่าโทริอิค่ะ เราผ่านส่วนที่นั่งที่อยู่ในคาเฟ่นะคะที่เป็น indoor ครั้งนี้เราตัดสินใจนะคะว่าจะมานั่ง เอ่ออยู่ในบริเวณ outdoor เพื่อที่จะได้เดิน ดูสวนญี่ปุ่นได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกในการที่จะเข้าเยี่ยมชมด้วยนะคะ วันนี้ ลูกค้าในร้านก็ไม่มากนะคะ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกนั่งที่เป็น Open Air นะคะ แล้วก็เดินดูพันไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนี้นะคะ ถ้าท่านสังเกตดูนะคะว่าในสวนนี้จะมีลำธารยาว และแหล่งกำเนิดน้ำของลำธารนั้นก็คือน้ำตกค่ะ และน้ำตกนั้นก็ไม่ชันมากนัก เน้นการโชว์รูปร่างและการจัดวางก้อนหินเพื่อให้เกิดเสียงน้ำที่ไหลเอื่อยอย่างเป็นธรรมชาติ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ดิฉันชอบเนื่องจากมีการ ตัดต้นไม้เป็นพุ่ม สูงต่ำไล่ๆกันไปนะคะ แต่พุ่มที่เป็นสีเขียวสีเหลืองและสีแดงตัดกันไป ซึ่งทำให้สวยงามมากค่ะ เป็นมุมหนึ่งที่ดิฉันชอบค่ะ ของสวนนี้นะคะ การจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นนั้น เพื่อนๆจะสังเกตเห็นมีต้นหลิวลู่ลมนะคะ ที่เป็นไม้ยืนต้น นิยมปลูกบริเวณ ริมน้ำหรือสะพานนะคะ เพื่อเชื่อมโยงระหว่าง สวนที่อยู่บนบกกับสายน้ำค่ะ แล้วก็จะเห็นปลาคาร์ฟ แล้วก็จะเห็นสะพานสีแดงด้วยนะคะ ปลาคาร์ฟก็จะแหวกว่ายไปมา น้ำ ในลำธารก็จะใสมากค่ะ สะท้อนเห็นเงาของท้องฟ้าแล้วก็เงาของต้นไม้ ดูแล้วร่มเย็นสวยงามมาก รอบๆทางที่จะเดินนะคะ ก็ทำเป็นหิน วางไว้เพื่อให้ง่ายสะดวกต่อการเดินและไม่เข้าไปเหยียบในส่วนของต้นไม้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งของการจัดสวนแบบญี่ปุ่นค่ะ จากที่เราสั่งอาหารไว้นะคะ ตอนนี้ก็คงมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วนะคะ เราไปทานอาหารกันก่อนนะคะ พักขาสักครู่ค่ะ อาหารก็หอมน่ารับประทาน มีการตกแต่งได้อย่างสวยงาม และก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเชียวค่ะหลังจากรับประทานอาหารด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะมาทานขนมกับไอศกรีมนะคะ ซึ่งน่าจะอร่อยมาก เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสิ่งที่เราสั่งมานั้นอร่อยแค่ไหนนะคะก่อนจะได้ลิ้มรสความอร่อยของไอศกรีมนะคะ เราก็จะถ่ายภาพเล่นกันนะคะ แล้วก็มาเล่นแก้วล้มลุกนี้ ซึ่งสนุกมากเลยค่ะหลังจากลิ้มรสอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามด้วยขนมนะคะ ขั้นต่อไปเราก็จะไปถ่ายรูปกันต่อค่ะ ที่ในบริเวณน้ำตกนะคะ ซึ่งน้ำในน้ำตกก็จะไหลสู่ลำธารนะคะ แล้วก็มีปลาคาร์ฟแหวกว่ายไปมาค่ะ ถ้ายืนณจุดนี้จะได้ยินเสียงของน้ำตก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งวิธีการนะคะ เป็นเสียงที่ทำให้บำบัดตามธรรมชาติด้วยค่ะวันนี้ก็ถือเป็นวันหนึ่งนะคะที่คลายเครียดมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ ทุกอย่างบำบัดได้หมดเลยที่ร้าน Lifestyle by Tatikul ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการติดตามคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะก่อนกลับนะคะ เราเข้ามาในส่วนของออฟฟิศของคาเฟ่นะคะ แล้วก็มาเช็คบิล และซื้อขนมญี่ปุ่นกลับบ้านค่ะ และเราก็เจอแมวตัวหนึ่งค่ะ ถามว่าแมวตัวนี้คือเนโกะหรือเปล่า น้องชื่อสิริพรค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ